สวัสดีค่ะ เมนูตำแตงก็มาค่ะ ตำแตงเกาหลีค่ะ เพราะว่าอยู่เกาหลีก็แตงก็เป็นแตงเกาหลีค่ะ ก็เลยเป็นตำแตงเกาหลีค่ะทุกคน ใส่น้ำตาลลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกเราก็ประมาณ3 เม็ด 4 เม็ดค่ะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากค่ะ เพราะว่าถ้าละเอียดมากก็คือเผ็ดค่ะ ก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ น้ำมะขามไม่มีนะคะ น้ำมะนาวก็ไม่มีค่ะ จะใส่เป็น น้ำส้มสายชูของเกาหลีค่ะ ใส่มะเขือเทศเยอะๆค่ะทุกคนค่ะ อร่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เติมในส่วนของน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าก็จะเติมอยู่ที่2 ช้อน 3 ช้อนโต๊ะ เติมน้ำปลาลงไปนิดนึงค่ะ น้ำปลาไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำส้มสายชูของเกาหลีค่ะ โอ้ ใส่ประมาณช้อนกว่าๆก็ไม่เปรี้ยวนะคะ น้ำส้มสายชูของเกาหลีจะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นคนชอบกินเปรี้ยวด้วยค่ะ
뭐야,
ก็เติม
좀
อันนี้เข้าไปเลย อันนี้จะเป็นตำแตงค่ะ
똑바로 먹어. 똑바로 먹으라고. 말 꼬지 말고 왜 말 꼬고 먹어?
แล้วก็จะเนี่ยก็โขลกเลยค่ะ เมนูตำแตง กินเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นค่ะ ตำแตง กินปลาร้าแซ่บค่ะทุกคน ไปอยู่ไกลแค่ไหนก็ขาดปลาร้าไม่ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ตักเสิร์ฟได้ค่ะทุกคน ตำแตงแซ่บๆนัวๆค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ